สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในคลิปคลิปนี้ หลังจากที่ก็ได้ไปเบิ่งไปติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งผมก็ได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ได้เข้าไปเบิ่งหลายแล้วล่ะเนาะพี่น้องสำหรับคลิปของทางด้านบอสโจ บอสโจเพิ่นก็ได้เฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดคอนเทนต์ขึ้นมาเนาะพี่น้องไล่พี่แอดมินมหาให้ไปเก็บกระเป๋า ซึ่งบอสโจก็ให้พี่แอดมินมหาไปเก็บกระเป๋า เพื่อที่สิเดินทางขึ้นสู่กทมเพื่อที่สิไปซอยวงสองในการทำคลิปทำคอนเทนต์ถ่ายทำวิดีโอลงช่อง เพื่อที่สิให้ เอฟ ซี แฟนคลับ ได้ติดตามความเคลื่อนไหวของวงสองแม้พี่มหาเราก็เว้าในคลิปพี่น้องก็คงสิได้ยินเนาะพี่น้องใจจริงพี่มหาก็บ่อยากสิไปเราบอกว่าเราก็อยากอยู่นี่แหละแต่ว่าในเมื่อมันเป็นคำสั่งคำสั่งของพ่อโจเนาะครับซึ่งพี่มหาก็ปฏิเสธบ่ได้เนาะพี่น้องเนื่องจากพี่มหาก็เป็นลูกจ้างในเมื่อนายจ้างเพิ่นสั่งให้ไปทำหน้าที่เฮาก็จำเป็นต้องไปเนาะพี่น้องก็เข้าใจพี่มหาเพราะว่าพี่มหาเราก็เป็น เอฟ ซี อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งตั้งแต่เราบวชตั้งแต่เราบวชเราก็เป็น เอฟ ซี อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งจนเราได้สึกได้มาทำงานที่องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อที่สิอยู่ใกล้อีหล่าเพื่อที่สิได้เบิ่งการแสดงของอีหล่าอุ๋งอิ๋งใกล้ๆก็เข้าใจเนาะครับเข้าใจพี่มหาบอสโจก็เฮ็ดคอนเทนต์ให้เราก็แต่เหลือโตนแม่พี่น้องแต่เหลือโตนพี่มหาเนาะครับเราจนหน้าลาจนหน้าซีดหมดเนาะพี่น้องได้เข้าไปเบิ่งคลิปบ่ครับเราจนหน้าซีดสั่งให้เราไปเก็บกระเป๋าเราก็ไปโดยที่เราบ่ตอบโต้หยังจักคำบ่ถามหยังจักคำเราก็เป็นคนซื่อๆเนาะพี่น้องพี่มหาก็ได้เห็นก็เทิงอยากหัวเทิงสงสารเราเนาะบอสโจเฮ็ดคอนเทนต์ขึ้นมาก็เฮ็ดให้ พี่มหาถึงกับหน้าซีด จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้พี่มหาสู้ๆครับ มันเป็นคำสั่ง เป็นหน้าที่ที่เราต้องไปเฮ็ด อย่างว่าล่ะครับ อย่างที่เรารู้เนาะ วงสองตอนนี้ก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆ ปัญหากับการปรับเปลี่ยนสคริปต์เพลง หลังจากที่บอสโจก็ได้ไปปรับ ได้ไปแก้สคริปต์ใหม่ บอสโจก็อยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นได้เห็น เพิ่นได้ติดตามความเคลื่อนไหวของทางด้านสาวน้อยลำเพลินโชว์ เนื่องจากสาวสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็มีผู้ใดล่ะพี่น้องเป็นแอดมินตัวนี้ก็มีน้องปอมแปมบ่ น้องปอมแปมคนหนึ่งเนาะครับที่ได้ยินบอสโจเว้าอยู่ในคลิป แล้วก็ให้พี่มหาไปเสริมทัพ ให้พี่มหาไปซอย ถ้าเบิ่งจากแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีอยู่ตอนนี้ พี่มหาก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งที่สุด นี่คือความคิดส่วนตัวผมเนาะครับ ผมว่าแอดมินสาวน้อยที่มีอยู่อยู่ตอนนี้เนาะ พี่มหาผมว่าเป็นคนที่เก่งที่สุด ทำคลิปลงคลิปช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงมือมือหนึ่งได้บ่แม่นน้อยๆคลิปเนาะครับสำหรับพี่มหา บอสโจก็ตัดสินใจเลือกพี่มหา ให้ไปซอยทางด้านสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ หลังจากนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่นก็สิขึ้นมาทัวร์ทางกทมบอสโจก็เลยอยากให้มาโปรโมทวง ให้ซอยทางด้านนางเอกปอมแปมซอยกันโปรโมทวงสอง มันก็จำเป็นเนาะพี่น้องบอสโจเลาก็จำเป็นต้องเฮ็ด เพราะว่าวงสองมันบ่มีแอดมินโปรโมทซอยมันก็เฮ็ดให้ความเคลื่อนไหวของวงมันก็เงียบ มันก็บ่ค่อยมีความเคลื่อนไหวเนาะครับ ทางด้านศิลปินก็มีช่องทุกคน แต่ว่าส่วนมาก อันนี้ก็เว้าตรงๆเนาะพี่น้องที่เห็น ทางวงสองสำหรับศิลปินทุกคนเนาะเพิ่นก็บ่ค่อยถ่ายคลิปลงดอกพี่น้อง มีแต่ไลฟ์สด ไลฟ์สดขอเงินขอมาลัยเนาะครับ อันนี้ก็คือเว้าตรงๆเลยล่ะครับ เพราะว่าวงสองก็บ่ค่อยโปรโมทวงซอยทางด้านวงปานใดเนาะพี่น้อง มีแต่ส่วนมากเห็นแต่พากันนั่งไลฟ์สดแล้วก็ปักหมุดบัญชีกันอย่างแฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆคนก็สิได้เห็นแหละครับสำหรับศิลปินวงสองที่ส่วนมากเนาะเพิ่นก็คือผมว่าล่ะครับ ในเมื่อมันบ่มีคนโปรโมทบอสโจก็เลยต้องเลือกพี่มหาให้ไปซอย ให้ไปทำหน้าที่ตรงนี้ซอย เพื่อที่สิให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งความเคลื่อนไหวล่ะครับ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้พี่มหาเนาะ บ่ได้ไปตลอด ก็ไปช่วงที่ออนทัวร์กทมของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ หลังจากออนทัวร์เสร็จ พี่มหาก็คงสิได้กลับ ไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ได้ยินจากคลิปของบอสโจเว้าเนาะพี่น้อง เห็นพี่มหาถามบอสโจว่าช่วงเฉพาะช่วงออนทัวร์กทมบ่บอสโจก็บอกว่าเฉพาะช่วงกทมเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาผู้ใดไป ไปเบิ่งสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่สิมาทัวร์กทมนี่ ถ้าเห็นพี่มหาก็ทักทายพี่มหานี่นะครับให้กำลังใจเรา เห็นเราเป็นคนซื่อๆเราเป็นคนที่จั่งใดล่ะเนาะพี่น้องเป็นคนเงียบๆแหมเป็นคนเงียบๆเป็นคนซื่อๆเป็นคนที่บ่ได้มีอิหยังมากมายเนาะครับพ่อโจสั่งให้เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ด คือผมว่าล่ะครับ คือจั่งผมคิดล่ะ พี่น้องก็สิคิดคือผมล่ะครับแอดมินสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีอยู่พี่มหาก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งที่สุดเป็นคนที่มีฝีมือที่สุดนั่นในตอนนี้เนาะสำหรับแอดมินภาคสนามบอสโจก็เลยจำใจจำเป็นต้องเลือกพี่มหา เพื่อที่สิให้พี่มหามาซอยทางด้านวงสองคลิปนี้ผมหนุ่มบรบือ Jo สอง Official ก็เลยได้ไปเห็นคลิปคลิปนี้แหละครับ ก็เลยหยิบคลิปนี้มาเฮ็ดข่าวเว้าสู่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาฟังจั่งใดก็ส่งกำลังใจให้พี่มหาครับ เป็นกำลังใจให้พี่มหาสู้ๆเด้ออ้ายพี่มหาก็เก่งที่สุดแล้วล่ะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแอดมินภาคสนาม คลิปนี้ผมหนุ่มบรบือ Jo สอง Official ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ